สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บผมสวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปที่บ้าน
จังหวัด
แม่นครับผม
จังหวัดระยอง
แม่นครับผม
บ้านยัง
อัน ร้านบ้านสตังครับผมเจอกันเด้อพี่น้องชาวปลวกแดงนะครับมื้อนี้
อ่า
เฮาสิเดินทางไปมื้อนี้มีน้องยูริพี่น้ำอูนพี่ก้องวายุนะครับครูจินจังแล้วก็พี่ชอปเปอร์แล้วก็ทีมแดนนะครับ
ครับผม
เจอกันนะครับอยู่บ้าน เอ้ยลานบ้านสตังนะครับผมปลวกแดง
ร้านบ้านสตางค์ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม
แมนครับ
ไว้เจอกันนะครับ คืนนี้อย่าลืมให้กำลังใจลูกหลานไทยลูกตรงๆด้วยครับ
ครับผมพี่น้องก่อนไปกับพากันล่องทองครับผม พูดอย่างไส้หอดเขียกรีไปลองเพลงอะไร
สวัสดีครับ มากินข้าวกองว่าอยู่สื่อเสียมาฝากกันไต้หวันมาจะมาให้
สวัสดีครับน้องสกายสวัสดีครับผม
สกายขึ้นกินคักเลยลูกเศร้ากันเด้อ
บอสเอาเห็นหัวเรารถก็ได้ว่าสกายคือกันเนาะ
โหคอยบ่
เออ
โอ้ภาคยันอย่างเลย
มากินข้าวแล้วกันนะครับสื่อนับกินมาซื้อมูกิน
มีปลาปลาทอดกินบ่
โหเอากลางออกบ่
กลางหลายคน
มีกล้องอะไร
ทีมงานแดนเซอร์ครับผมเจอกันครับพี่น้องมาแรกที่ ปลวกแดงระยองครับบ้านอ่ะร้านอัน บ้านอันสตัง
สตังบ้าน
ครับผมมือแรงกับอย่าลืมครับผม ฝากด้วยนะครับ
เจอกันที่ระยองครับ
มาครบครับมาครบครับที่เรียนเท่า เตรียมตัวออกเดินทางครับผม
สาวคุยนั่งรถศิลปินกับบ่ได้นั่ง
ได้หยังกินละ
ซื้อเนื้อมาฝากอยู่หลายอย่างอยู่
ซื้อหยังมาฝาก
ปลาทอด
โอ้ปลาต้องโก
ปลาต้องโกทอด
คือบอกว่าปนปลาต้องโกน อันนี้ที่ดังละ
ยังเนี่ย
อันนี้ซื้อมาฝากตั้งแต่ไต้หวันไม่มีโอกาสได้ให้จักเทือ
ป๊า ดโอ้
ถ้าแต่ฝันเห็นกันเนี่ยได้มีโอกาส
ตื่นใจจริงๆ
มันนึกพอได้ผู้เดียวเลยอะไฟไฟมัน สำเนียงหลว
เรานึกพออยู่แต่วันหาใส่บ่ได้
เออ
โอ้ยมันสิยากบ่อึดบ่อยาก
ป๊าดเสียตัวนี้เดี๋ยวเขาจะเก็บไว้เดี๋ยวเบิ่งย้ำคิดถึง
นี่
<laughs> มากินข้าวเขาซื้อมาฝาก
ใส่บางร่วมมันใส่ได้วะ
โอ้ยกะสิมาใส่เอียงทุลักทุเลแบบจังซี่
โอ้
เมีย
ป๊าดดีใจหลาย
ครับเปอร์
อืมดีใจวะ
ของฝากจากไต้หวัน
ใช่ไหม
รักที่สุดเลยรักที่สุดเลย
<laughs> เออ
เห็นมาเบิ่งข่าว โอ้ยจะแม่นข่อยเลยโตน จะแม่นโศกร้ายคัก ผู้เสียชีวิตก็ดีผู้ประสบภัย เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน หมู่เฮาก็มีแต่กำลังใจให้ผู้มีกำลังทรัพย์ก็โอ้ยสาธุให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะ อันยกตัวอย่างอย่างน้องก้อง ก้องห้วยไร่นี่โอ้ยแบบ ทุก ทุกภัยวิบัตินะฮะน้องเข้าไปซอยตลอดเลย อันนี้ขอชมเชยนะคะบ่ว่าสิเป็นอ่าซองลูฮีบ่ว่าสิเป็นน้องบิมนะฮะ เท่าที่พ่อและที่สำคัญขอบคุณพี่บุ๋มปนัดดาด้วย อ่า เป็น ผู้ย่างหน้าแล้วก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆนะคะ คิดดีทำดีนะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณน้อง น้องกันนะคะ โอ้ยข่อยเว้ามากน้ำตาข่อยสิไหล จังใดกะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลกะ อ่ายื่นมือใดนะคะแล้วก็ไปเห็นพ่อค้า พ่อค้าลูกชิ้นผู้หนึ่งเนาะอันนี้กับมีแต่เบิ่งข่าวเอาพี่น้องออนซ่อน ดีใจที่คนไทยฮักกันแล้วก็ดูแลกันนะฮะทหารเฮาบ่อึดบ่อยากนะคะอุดมสมบูรณ์ด้วยกำลังอาหารกำลังทรัพย์กำลังแรงเชียร์แรงใจ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีของคนไทย ก็คือหมองนี้นะคะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสู่ทุกคนสาธุ
ที่เขาเคยชื่นชม หักจนพออยากยอดากดุม มาสมได้เฮ็ดน้ำเจ้า มาหอดมือนี้ อย่างดีก็แค่พวกเรา จบแล้วเรื่องราว ระหว่างอักเอาสองคน ไม่เคยคิดเลยว่า จะมีวันนี้กับเรา เสียแองอาเจ้า อยู่กินกันมาตั้ง ดุน สู้ ทุกข์สู้ยากลำบากบันได กทน พอบ่มความจน เจ้ากะบ่อนหาทางสิไป โชคดีเด้อ โชคดีเด้อผัวเก่า ไปอยู่น้ำเก่า จะไปมีบ้านหลัง ใหม่ น้องสิอดเอา สามีคงไม่ถึงตายสิ่งที่เจ้าเฮ็ดกับคอยไว้ มันพอลบได้รอยแผล เมื่อเจ้าเห็นคนอื่นดีกว่านี้ก็ไป ของเก่าที่เราเคยใช้ แบ่งปันให้เขา กินเด เพียงเศษอาหารยืนให้กันกอดไหล่กอดแผล เราไม่ใช่ผู้แพ้ อีกแค่ผัวเก่ายกให้เขา ไป